ครับ กราบสวัสดีช่วงเที่ยงของวันที่ 19 มกราคม พ.ศ. 2567กราบสวัสดี แฟนเพจทางช่อง YouTube Uc พระโคซิ่ง101และกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องนะครับ ครับกะบ่เว้าหลายใหญ่ห้างครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่2ครับ สีมาขายแบบเหมาไปเลยนะครับพี่น้องครับ นี่ครับงัวทั้งหมดตัวเมีย5ตัวครับเป็นแม่ลูกเมีย2โคม งัวลูกแรกโคมหนึ่งลูกที่2โคมหนึ่ง นี่ครับ แล้วก็แม่สาวอายุ10 เดือนแม่หนึ่ง เอาไป40,000 บาทเพียงๆครับพี่น้องครับ นี่ครับขายราคาตามเนื้อเลยครับพี่น้องครับไหนๆกับไหนๆหรอครับเรียกไปเลยครับชุดนี้ครับมันอยู่โดนหรอครับพี่น้องครับ ครับตัวแม่ลูกให้มันตัวแม่ลูกกัน แต่เนื้อแม่ก็เกิน 8,000 เลยนะครับพี่น้องครับอันนี้ตีให้เฉลี่ย ตัวละ 8,000 ส่งฟรีพร้อม2 กิโลเก็บเงินหน้าบ้านเลยครับพี่น้องครับ ท่านใดสนใจก็โทรมา 065-207-6884 พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ ก็เหมือนหาโตนะครับได้ตัวแม่หาโตครับพี่น้องครับ ขายกันถึกๆไปเลยครับ โทรมาได้24 ชั่วโมงนะครับพี่น้องครับเห็นคลิปเราโทรมาได้เลยครับพี่น้องครับ นี่ครับตัวแม่ เนี่ยเนื้อจังไดก็เกิน 8,000 อยู่แล้วครับพี่น้องครับ สิว่าพ่อตัวเดียวตัวแม่ลูกเหมือนจี้นะครับตัวลูกมันครับ เอาเนี่ยตัวอื่นมาใส่นี่พ่อแท้ครับ นี่ครับขายตำเนื้อครับ นี่ครับเอาไปกินเมียงดีๆครับนี่เราตัวอ้วนครับ นี่ตัวลูกสาวตัวยืนทั้งหนทางนี่ครับ นี่มันจะชัดครับพี่น้องครับอ้วนๆแฉนๆ ครับเดี๋ยวไล่ไปหาเมียมันไปลูกไป ไป นี่ครับพี่น้องครับ หาโตนะครับ 40,000 บาทเพียงๆครับท่านใดสนใจก็โทรมา 065-207-6884 พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับ ขายถึกๆไปเลยครับพี่น้องครับ เศร้าแม่ลูกไทยสองคมกับกราบขอบคุณ FC ทั้ง อำเภอบุญทลีจังหวัดอุบลราชธานีของเขานะครับพี่น้องครับ ก็ได้กันบ่หลายครับระยะทาง ก็ไกลกันเติบอยู่ FC เพิ่นก็ซอยค่าน้ำมันมา บ่ได้เอาหลายพร้อมครับพี่น้องครับ เอาพ่อได้เติมน้ำมัน นี่ครับ40,000 บาทเพียงคุ้มค่าเกินราคาแน่นอนครับพี่น้องครับ นี่มันจะชัดครับพี่น้องครับ บ่ต้องคิดโดนครับงัวราคานี่ครับพี่น้องครับบ่แม่นงัวเสียเด้องัวดีนะครับพี่น้องครับ ครับขายขาดทุนเหรอครับพี่น้องครับ ท่านสิเสียหรือบ่เสียกะพิจารณาเอาครับพี่น้องครับ นี่ครับงัวตัวละ 8,000 บาท ยกเมื่อนี่40,000 บาทเพียงๆนะครับ นี่ครับ นี่มันจะชัดครับพี่น้องครับ เน้นไปทางโทรศัพท์ด้วยครับพี่น้องครับเพราะว่า คอมเมนต์มาทางช่อง YouTube ผมก็บ่ค่อยได้เข้าไปตอบปานใดครับพี่น้องครับ ถ้าโทรมาบ่ได้รับเดี๋ยวผมสิโทรกลับเองครับให้สิทธิ์คนพร้อมจบด้วยครับพี่น้องครับ กฎกติกาทางข้อก็เช่นเดิมอย่าโทรเล่นโทรตัวโทรตมกัน อย่าโทรความสะใจครับมั่นใจ ว่าจะขออยากได้ซื้อได้ก็ยังโทรมาครับ บ่มักบอกผ่านบ่ว่ากันครับพี่น้องครับ นี่ครับ เมืองชัดๆครับพี่น้องครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาเลยครับโทรได้ตลอด24 ชั่วโมงครับ กับสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ใครขอความเมตตาจากพ่อแม่พี่น้อง FC เดี๋ยวเข้ามาอุดหนุนเข้ามาติดตามเข้ามารับชมคลิปของทางช่องนั้นนะครับพี่น้องครับ เป็นช่องน้องไม่บ่ได้ขายคอนเทนต์เน้นขายความจริงใจนะครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ